ทีนี้มาต่อกันเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนกันสักหน่อยนะคะ ปกติเราทราบกันอยู่แล้วว่าเบอร์หนึ่ง Samsung เบอร์สอง Apple เบอร์สาม
อืม
Huawei แต่ดูเหมือนว่าปีนี้จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ มีโอกาสค่ะที่ Huawei เองนะคะจะหลุดจากเบอร์สามแล้วก็ไปเป็นเบอร์เจ็ดทีเดียวนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ โดยคนที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็คือ TrendForce นะคะ บอกว่ามี สอง ปัจจัย ปัจจัยแรกเลยก็คือการโดน sanction หรือว่าโดนคว่ำบาตรจากทางรัฐบาลสหรัฐค่ะทำให้ทาง Huawei เองนะคะไม่สามารถเข้าถึงบริการอย่างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่จำเป็นต่อการผลิตได้ สอง ก็คือการที่เขาขายธุรกิจ Honor นะคะซึ่งเป็นแบรนด์มือถือรุ่นประหยัดขายออกไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่ามีสัดส่วนประมาณถึง หนึ่งในสาม นะคะของยอดขายของ Huawei ที่ผ่านมา ก็เลยทำให้มีโอกาสที่ Huawei นั้นจะตกชั้นจากอันดับ สาม กลายเป็นอันดับ เจ็ด ได้นะคะ เรื่องนี้เองน่าสนใจค่ะ เพราะว่าประเด็นก็คือไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการโดน sanction แต่ที่น่าสนใจคือตัวเลขยอดขายของ Honor ที่ทาง Huawei เนี่ยขายธุรกิจออกไป ปกติแล้วสัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะคะทำให้แม้จะไม่มีการคว่ำบาตรของสหรัฐ Huawei เองก็ไม่สามารถที่จะรักษาเบอร์สามได้ค่ะ ถามว่าตอนนี้ใครจะมาเป็นเบอร์สามแทน Huawei นะคะ ก็คือเสี่ยวหมี่นั่นเองที่จะมาแทนนะคะ แล้วก็เป็น Oppo แล้วก็ต่อด้วย vivo นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าใหญ่ก็ยังคงเป็นตลาดเกาหลีใต้ สหรัฐนะคะ อย่าง Samsung Apple หนึ่ง สอง แต่ว่าเจ้าอื่นๆก็ดูเหมือนว่าตลาดจีนจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทีเดียวค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าไปดูการเติบโตของสมาร์ทโฟนทั่วโลกปีนี้คาดว่าจะโตขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านเครื่อง ซึ่งถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ตัวเลขของสมาร์ทโฟนเนี่ยลดลงไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูแล้วเหตุผลสำคัญที่ทำให้ยอดการขายและการผลิตสมาร์ทโฟนดีขึ้น ก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัว หรือว่าเป็น recovery นะคะ กับเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่นะคะ ที่น่าจะเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในการจับจ่ายสมาร์ทโฟน อุปกรณ์ที่ถือเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของใครหลายคนค่ะ
ไม่ใช่ของหลายคนนะฮะของแทบจะเกือบทุกคนแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้มีหลายอวัยวะไม่สามสิบสามและสามสิบสี่และไปเรื่อยๆนะฮะ
เออใช่ค่ะ <laughs> แท็บเล็ตก็มาด้วย
ถูกต้องอ่ะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องของสินค้าเทคโนโลยี ตอนนี้ไปดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้างเขาบอกเป็น
ค่ะ
indicator หรือเป็นดัชนีบอกว่าเศรษฐกิจของคน
อืมอืม
sector บนเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูสินค้าหรูนะครับ หลายคนตั้งคำถามบอกว่า ปีที่แล้วภาวะท่ามกลางการระบาดโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยในเรื่องของการขายสินค้าหรูรถยนต์หรูก็ดี
อืม
สินค้าแบรนด์เนมก็ดีเป็นอย่างไร เอามา สอง แบรนด์ที่เขาบอก outperform หรือทำได้ดีกว่าตลาดโดยทั่วไป ไปดูที่รถยนต์หรูแบบ super premium brand อย่าง Bentley กันก่อน Bentley นี่เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะครับ แต่ว่าเจ้าของก็คือ
ค่ะ
Volkswagen ของเยอรมันนั่นเอง ประกาศออกมาอย่างน่าชื่นตาบานเลย ปีที่แล้วถึงจะมีการแพร่กระจายโควิด สิบเก้า แต่ว่ายอดการขายปีแล้วโตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วใครโตขึ้นนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ ยอดขายปีแล้ว หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย กับ หก คันด้วยกัน ทั้งๆที่เขาบอกแบบนี้มีการล็อกดาวน์โรงงานที่ครูอเล็กซานดราซึ่งอยู่ที่ตอนเหนือของอังกฤษเนี่ยไปช่วงหนึ่งก็คือ เจ็ด สัปดาห์ด้วยกันนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าถามบอกว่าแล้วยอดขายของ Bentley รถยนต์ super luxury car แบบนี้ไปขายที่ไหนกันบ้างหนึ่งเลยครับก็คือตลาดอย่างจีน ซึ่งมีกำลังซื้อเนี่ยมากมายมหาศาล เติบโตขึ้นมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว drive หรือว่าตัวผลักดันมากๆก็คือรุ่น Flying Spur นั่นเอง อีกหนึ่งตลาดไม่น่าเชื่อนะครับ คือตลาดที่มีการติดเชื้อค่อนข้างเยอะคือสหรัฐอเมริกานะครับ ความต้องการรถ Bentley เพิ่มสูงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าแต่ว่าเมื่อถัวกันไปแล้ว พบว่าบางภูมิภาคตลาดนั้นตกลงนะครับ เช่นว่ายุโรปก็ดีแล้วก็ตะวันออกก็ดี ตะวันออกกลางก็ดีนะครับ ทางด้านของประธานกรรมการบริหาร Bentley บอกแบบนี้ ถึงแม้ว่ามองตลาดปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ในเชิงบวก แต่กระนั้นก็ตามแต่ยังพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกันด้วยอ่ะอันนี้รถซูเปอร์พรีเมียมไปดูแบรนด์หรูกันบ้างก็คือพวกแฟชั่นเฮาส์นะครับ ก็คือ Prada หลายท่านนี่น้องเฟิร์นมีไหม
มีค่ะ
นี่เลยนะฮะ Prada นี่ก็เรียกว่าเป็นแฟชั่นเฮาส์จากมิลานก็คือตอนเหนือของอิตาลีนะครับ ปีที่แล้วต้นต้นปีของพวกเขาจำเป็นต้องมีการปิดสาขาไป เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก retail ก็คือสาขาเนี่ยทั่วโลกกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปรากฏว่าพอมาจบปีนะครับพบว่าการเติบโตนั้นยังคงมีอยู่ สามารถที่จะกลับมาแตะระดับเดียวกันกับปีก่อนหน้านั้นได้นะครับในขณะที่เขาบอกว่าช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ รายได้ปราด้าเนี่ยลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านปอนด์นะฮะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อรวมไปแล้วบอกว่าท้ายปีสามารถที่จะเติบโตกลับมาได้แบบนี้นะ
ค่ะ
โอ้โห
ถือว่าสินค้าหรูเนี่ยโตได้สวนภาพเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่เราคุยกันนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเศรษฐกิจเป็น
อืม
K-shape จริง คือคนที่มีสตางค์นะคะ
อืม
ปรับตัวได้นะคะ หรือว่าทำธุรกิจที่ได้อานิสงส์จากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น K บน แต่ว่าคนกลุ่มใหญ่โดยเฉพาะภาคบริการก็จะเป็น
อ่าฮะ
K ล่างนะคะ ก็ถือว่าต้องพยายามลดช่วงห่างตรงนี้ให้ได้ นับจากนี้ไปคงเป็นโจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจจากหลายประเทศนะคะ